สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียวเมียว Channel นะคะ วันนี้เหมียวจะพาไปเล่นเกมจากค่าย AsiaGaming ค่ะ หรือค่าย เอ จี นั่นเอง ก่อนอื่นเราก็เติมเงินเข้าค่ายกันก่อนเนาะเหมียวเติมไปพันหนึ่งนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วแล้วก็กดเล่นเกม อ่ะ แล้วเราก็ไปที่เลยชัวร์นะคะ แล้วก็ไปที่เกม Pillar of Fortune ค่ะ อ่ะเกมนี้เหมียวว่ามีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆสล็อตเนาะคล้ายๆกัน แต่ว่าเกมนี้จะไม่ได้อยู่ในหมวดสล็อตนะคะ อันนี้ก็เป็นการตารางการจ่ายเงินเนาะจะเป็นการจ่ายเงินว่าจ่ายเงินยังไงอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ นี่อ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นกฎค่ะอ่ะอันนี้ตั้งค่านะคะ ภาษาจีนภาษาอังกฤษแล้วก็เปิดปิดเสียงตรงนี้ได้เนาะปรับ bet กันก่อนนะคะอ่ะเจ็ดก็คือตามสุดอ่ะลองเล่นกัน คือเราต้องได้เนี่ยลูกแก้วไม่รู้ว่าเรียกว่าลูกแก้วหรือเปล่าคือเรียงกันสามอันเอ้ยสามลูกเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเท่านั้นแค่สองแนวนี้เท่านั้นนะคะถ้าติดกันเป็นแบบสามอันเป็นแบบเหมือนสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วถ้ามันไหลลงมาอย่างเมื่อกี้ที่เราได้คูณเนี่ยอันเนี้ยปุ๊บขึ้นไปคูณสองแล้วถ้าเราได้ต่อมันจะคูณสองอ่ะเนี่ยแล้วก็คูณสิบอย่างนี้นะคะอืมไปถึงคูณเท่าไหร่นะอ่าได้ถึงคูณสิบห้าแล้วต่อไหมคูณร้อยไหมไม่ถึงนะคะอืมไม่ได้นะคะวุดอ่ะอาการค้างนิดนึงนะคะโอเคไม่เป็นไรกลับมาเล่นกันใหม่เนาะอ่าไม่ได้เลยนะคะอ่ะลองปรับ bet ดูเครดิตเราจะอยู่ด้านบนนะคะเหมียวเอามาพันหนึ่งใช่ไหมตอนนี้เหมียวอยู่ที่เก้าร้อยสี่สิบสี่บาทนะจ๊ะไม่มีมาต่อนะคะอืมอ่าต่อไหมได้สีฟ้านะคะเฮ้ยสีฟ้าเขียวต่อไหมไม่ได้เนาะอืมลองปรับเบ็ดลงมานะคะลงลงไปเหลือเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วเนาะอ่ะต่อไหมไม่แล้วนะคะฮึบอ่าสีฟ้าต่อไหมฟ้าส้มเออ อ่า คูณห้าสิบ อ่า ได้ big win มานะคะ อ่ะ เรากลับมาที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม วันนี้เหมียวก็พอแค่นี้ดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวเรากดออกจากเกมค่ะ อ่ะ เราก็ไปที่กระเป๋าตังค์นะคะ กระเป๋าเงิน อ่ะ เราก็ไปหาค่ายที่เราเล่นเมื่อกี้ก็คือค่าย เอ จี Gaming นะคะ แล้วเราก็กดถอนเงินออกมา เงินก็จะกลับไปอยู่ที่เครดิตคงเหลือที่เราจะถอนกับแอดมินได้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ